อยากจะเป็น จะมุ่งไป เป็นอะไร ดีๆสักอย่าง ยอมทำทุกทาง ก็ฝันกันไป อยากจะเป็น คนสำคัญ คงสักวัน จะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้ม ก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้ม จะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดังมันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาเสียอย่าง ยอมทำทุกทาง ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย แม้จะล้ม ก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น ก็คิดแล้วคุ้ม จะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็ค้นกันไป หากันไปหนทาง ก็อยากจะดัง มันจึงต้องไป ในเมื่อใจมันเอาเสียอย่าง ยอมทำทุกทาง ตะเกียกตะกาย ตะเกียกตะกาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ปนัดดา เรืองวุฒินะคะ วันนี้ดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำแล้วก็ความสำเร็จของทุกๆท่านในวันนี้นะคะ เพลงเมื่อสักครู่มีชื่อว่าตะกายดาว น่าจะเป็นเพลงที่พูดถึงเส้นทางการเดินทางสู่ความสำเร็จของแต่ละท่าน กว่าจะมาถึงในวันนี้เราเหนื่อยยากกันมาแค่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ อยากจะให้จดจำความรู้สึกถึงความสำเร็จในวันนี้ แล้วก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงที่จะเติมให้เรามีแรงผลักดันไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมอบเพลงต่อไปเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ กับเพลงนี้ค่ะ นาทีที่ยิ่งใหญ่ค่ะ บนทางเดินอาจไม่มีทางไหนมุ่งไปดวงดาว ที่ส่องสกาวบนนภา และคนที่เดินดินทุกๆคน ก็รู้ว่า มันไกลเกิน ที่คนจะก้าวไป ในความเป็นจริง เส้นทางบนดินนั้นก็มีดวงดาว ที่ส่องสกาวอยู่ไม่ไกล และตัวฉันคนหนึ่งที่ต้องการจะก้าวไป ฉันมั่นใจ ว่าคงไม่ยากเกิน เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่านได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง คนบางคน อาจจะ มีใจท้อแค่ตรงกลางทาง หมดความหวัง ในหัวใจ แต่มีฉันคนหนึ่งที่ยังคง จะก้าวไป ฉันมั่นใจ กับทางที่เลือกเดิน เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่านได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง ฉัน นั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ เพื่อจำจดไว้ นานเท่านาน สิ่งที่ฉันทำไป จะเป็นเส้นทางให้ข้ามผ่านสู่จุดหมายที่ตั้งใจ ด้วยตัวฉันเอง